ตลอด 30-40 ปีที่ผ่านมานะคะ เรื่องของปัญหาส่วยรถบรรทุกค่ะก็เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาได้นะคะ และในช่วงที่ราคาน้ำมันแพงแบบนี้ค่ะ ปัญหารถบรรทุกที่บรรทุกเกินมาตรฐานเนี่ยนะคะ ก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องด้วยเช่นกันค่ะ และแน่นอนผลเสียที่ตามมานะคะ ก็คือเรื่องของความปลอดภัยบนท้องถนน แล้วก็ถนนชำรุดเสียหายค่ะ การจ่ายส่วยรถบรรทุกจ่ายเพื่อให้รถวิ่งแบกน้ำหนักเกินที่มาตรฐานกำหนดไว้ได้นะคะ นอกจากส่งผลกระทบให้ถนนหนทางต้องพังเสียหายแต่ละปีค่ะภาครัฐต้องจ่ายค่าซ่อมบำรุงถนนที่พังหลายหมื่นล้านบาทนะคะ อีกทั้งยังส่งผลกระทบต่อระบบการแข่งขันด้วย เกิดการเสียเปรียบเมื่อเข้าเสนอราคาค่าบรรทุกแข่งสำหรับผู้ประกอบการที่ยึดตามกฎหมาย เนื่องจากต้องแบกต้นทุนต่อตันที่แพงกว่ากลุ่มรถบรรทุกที่ละเมิดกฎหมายค่ะ ประธานสหพันธ์การขนส่งทางบกแห่งประเทศไทยซึ่งประกอบไปด้วย 10 สมาคมนะคะบอกว่าการทำผิดกฎหมายด้วยการแบกน้ำหนักมันล้าสมัยแล้วนะคะแต่ยอมรับว่าตลอด 30-40 ปีที่ผ่านมาค่ะส่วยรถบรรทุกไม่สามารถแก้ไขได้นะคะและส่งผลกระทบต่อผู้ประกอบการที่ทำถูกกฎหมายจึงอยากเรียกร้องให้ภาครัฐและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแก้ปัญหานี้ค่ะ
ก่อนเนี่ยสมมติว่าใส่น้ำหนักกำหนดอยู่ที่25 ตันสำหรับรถบรรทุก10 ล้อนะก็ใส่กันถึง 30-40 ตัน ก็เกือบเท่าตัว ก็เลยทำให้ตอนนี้ราคาค่า จ่ายส่วยเนี่ยต่อคันเนี่ย จากเมื่อก่อน 3-4 พันเดี๋ยวนี้กลายเป็น 10,000 ถึง 20,000 บาท ใช่ครับ ก็เพราะว่ามันเกิดจากเราไปแอนตี้ไงพอแอนตี้เสร็จมันยากขึ้นทางผู้มีส่วนได้เสีย ก็เรียก ค่าดำเนินการตรงนี้แพงขึ้น แล้วถ้ายังปล่อยอย่างนี้อยู่ใครอยากจะทำลายถนนใครอยากจะขนยาเสพติด อ้าวรถผ่านได้สะดวกอะไรอย่างนี้เป็นต้นยังไง
นายอภิชาติบอกว่าปัญหาส่วยรถบรรทุกและการคอร์รัปชันเป็นปัญหาที่สะสมมานานนะคะในสังคมไทยแล้วก็ช่วงนี้ค่ะราคาน้ำมันมีการปรับตัวสูงขึ้นทำให้ต้นทุนด้านการขนส่งก็แพงขึ้นด้วยจึงเกิดการแข่งขันทางธุรกิจนะคะการบรรทุกน้ำหนักเกินกว่าพิกัดที่กฎหมายกำหนดจึงมีมากขึ้นในปัจจุบันค่ะ สหพันธ์การขนส่งทางบกแห่งประเทศไทยนะคะตระหนักถึงปัญหานี้จึงได้มีการจัดเสวนาแลกเปลี่ยนมุมมองและข้อเสนอเชิงนโยบายกับพรรคการเมืองเกี่ยวกับกฎหมายบังคับใช้เพื่อพัฒนาภาคขนส่งและโลจิสติกส์ของไทยที่เป็นธรรมไปฟังเสียงกันค่ะ
แล้วผมคนที่เชื่อว่ามันอยู่ที่เบอร์หนึ่ง ถ้าเบอร์หนึ่งนะครับ เข้มแข็งในเรื่องพวกนี้นะครับผมยืนยันนะครับว่าเรื่องพวกนี้เกิดยากนะฮะมันอาจจะเกิดแต่รับรองได้ถ้าเบอร์หนึ่งเข้มแข็งนะครับเกิดแล้วเนี่ยเอาจริงเอาจังเอาการลงโทษอย่างจริงจังแล้วก็มีการทำให้มีการติดคุกอย่างจริงจังเนี่ยนะครับ
ครับ
ยึดทรัพย์จริงจังเนี่ยนะครับเรื่องพวกนี้จะน้อยลงไปแต่ตอนนี้ปัญหาของเราก็คืออะไรฮะก็คือว่า มันไม่เคยมีการเอาจริงเอาจังในส่วนของเบอร์หนึ่งเลย
กฎหมายในปัจจุบันนี้ไม่สามารถเอาผิดหรือลงโทษเจ้าของสินค้าได้ เราต้องออกกฎหมายเพื่อลงโทษเจ้าของสินค้า ซึ่งเขานี่มุ่งหวังที่จะจ้างพวกท่านทั้งหลายให้ขนส่งราคาถูกๆ เขาจะได้กำไรมาก ข้อที่สอง เรื่องการชั่งน้ำหนักแต่ต้นทางไม่ว่าจะเป็นนิคมอุตสาหกรรม ศูนย์กระจายสินค้า โรงงานอุตสาหกรรม ต่างๆนะฮะ ที่รถบรรทุกต้องมีใบระบุน้ำหนักไว้ด้วย
ใน รถบรรทุกทั้งในส่วนขนส่งสินค้าและในส่วนของคนคือรถทัวร์เนี่ยมีประมาณล้านคนเมื่อสักครู่ผมคุยกับท่านอภิชาติมีประมาณ 400,000 รายที่อยู่ในโครงการรถบรรทุกสีขาวของเราเนี่ยครับ 400,000 มี 5 ล้านคนมีประมาณแสนรายนะครับที่อยู่ในเครือข่ายของพวกเรา นะครับพวกเรานี้พยายามจะไม่จ่ายแต่อีกกลุ่มหนึ่งซึ่งประมาณ 600,000 รายนั้นจ่าย พอจ่ายปั๊บหนึ่งจาก 5,500 กิโลนะครับต่อเที่ยวกลายเป็น 10,000 กว่านั่นคือการชกใต้เข็มขัด เราเป็นผู้ที่รักษากติกาคือไม่ชกเข็มขัดเราก็เสียเปรียบในส่วนต้นทุนครับ
รายงานข่าวจากกรมทางหลวงนะคะแจ้งว่าได้มีการตรวจสอบรถบรรทุกน้ำหนักเกินมาตรฐานที่กำหนดอย่างเข้มงวดในพื้นที่โครงข่ายทางหลวงทั่วประเทศนะคะโดยเส้นทางหลักจะมีสถานีตรวจสอบน้ำหนักจำนวน 92 แห่งทั่วประเทศค่ะขณะเดียวกันนะคะมีหน่วยตรวจสอบน้ำหนักยานพาหนะเคลื่อนที่ในเส้นทางสายรองที่ไม่มีสถานีตรวจสอบน้ำหนักด้วยค่ะทั้งนี้ถ้ามีการร้องเรียนจากประชาชนผู้ใช้ทางนะคะก็จะเข้าไปดำเนินการทันทีเพื่อป้องกันการกระทำผิดกฎหมายค่ะ ทางด้านของสำนักงานควบคุมน้ำหนักยานพาหนะหรือว่าสคน.นะคะมีการเก็บข้อมูลสถิติผลการจับกุมรถบรรทุกน้ำหนักเกินในปีงบประมาณ 2565 นะคะคือตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคมปีก่อนมาจนถึง 30 เมษายนปีนี้นะคะรวม 7 เดือนค่ะพบว่ามีการกระทำความผิดทั้งหมด 2,065 คันค่ะ มีเรื่องของข้อกฎหมายเข้ามาเกี่ยวด้วยนะคะตามพระราชบัญญัติทางหลวงปี 2535 มาตรา 61 นะคะระบุว่ารถบรรทุกที่ฝ่าฝืนมีการบรรทุกน้ำหนักเกินนะคะจะมีโทษนะคะในการปรับค่ะไม่เกิน 10,000 บาทหรือว่าจำคุกไม่เกิน 6 เดือนนะคะหรือว่าทั้งจำและปรับค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะช่วงนี้